นด์ The Charming Garden นะคะ นี่ล่ะ กินก่อนค่ะจะสิได้ปวดฉี่ปวดเหี่ยวนะคะ นี่นะคะหนึ่งซองนะคะ กินไปเลยหนึ่งซองกับน้ำหนึ่งแก้ว นี่ วิมันเป็นไฟเบอร์แบบ อุ้ยเหมือนลูกอมมันนั้นน่ะ เหมือนลูกอมเบอร์รี่อ่ะ นะคะ สรรพคุณนะคะสรรพคุณตัวนี้นะคะเขาบอกว่า Jelly Fiber ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดผงเป็นเนื้อไฟเบอร์จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยดีท็อกลำไส้ ขับสารพิษที่ตกค้างในลำไส้ ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ กระตุ้นการขับถ่าย ช่วยลดหน้าท้องไปในตัว และลดไขมันไปด้วยนะจ๊ะ ผสมผสานผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ และเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ สามารถช่วยปรับ ผิวพรรณให้กระจ่างใสเปล่งปลั่งกระจังที่บอกว่านอกจากมีเนื้อผสมอ่าผงบุกทำให้รู้สึก อย่างนี้อิ่มนานขึ้น ลดการจุกเสียดเวลากลางคืน ศูนย์แคลอรี่ ศูนย์น้ำตาล วี อันนี้ ไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีสารอันตราย ปลอด ปลอดภัย หยุดทาน ไม่โยโย่ ไม่เอฟเฟกต์ว้าว อืม นะขนาดทดลองเนี่ย ลองซื้อไปหนึ่งกล่องนะคะ แล้วขนาดทดลอง กินมือละซองก่อนนอนหญิง เราจะไม่พูดว่า ปวดขี้ เราจะบอกว่า อุ๊ยอยากแองจี้จังเลยไหนมากเลยอ่ะ อืม